ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา รีวิว ผมเอ่อลืมแนะนำตัวเว้ยผมก็คือ ZelosgameX Thailand TV อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อพาร์ทสี่กันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อ่าสองคนนี้ก็คือเป็นทีมกันนะครับ ก็คือโรงเรียน เอ
มุส่ลิมวิทยา
อมุสลิมวิทยาภูเก็ตนะครับ เนี่ย เหมือน part ที่แล้วนะครับ ผม ก็นี่ฮะ โรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตฮะ โอ้โหโอ้โห สเต็ปแม่งกาใช่ไหมอือหืออือหือเห็นตีนผมไหมฮะ เข้าไปแจมด้วยคนฮะ มาครับ มาเคลียร์ครับ โอ้โห เรียบร้อย แสดงความเสียใจด้วยนะครับ มุสลิมวิทยาภูเก็ต นะครับ ขอตัดฮะ เนี่ย มุสลิมวิทยาบุกเข้าไป แล้วแม่งทำออกเฉยโคตรควาย นี่ฮะ ก็คือเลี้ยงหลังกลับมา ผมก็จะพยายามทำให้กล้องนิ่งที่สุด ครับแล้วก็ ส่งไหมฮะ ส่งคืนกลับไปแล้วแล้วก็จับได้ครับ เฮ้ยอย่าอย่าเล่นครับ เอาไปเลย เดี๋ยวครับคุณต้องใช้กล้องยาวครับแบบนี้แม่งยิงโคตรแรง ขอดูอื้อหือแรงเหี้ยอะไรวะ พูดผิด นี่ฮะ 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 โอ้โห เข้าไปแล้ว เรียบร้อย มุสลิมวิทยาภูเก็ตได้อีกหนึ่งลูกหนึ่งเท่าแล้วครับ จังหวะนี้ยิ้มแย้มฟันจบ นี่ฮะอบจเมืองภูเก็ต เนี่ยแล้วผมก็เข้าไปแจม โอ้รับได้ครับเดี๋ยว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 แบบนี้มันต้องสัมภาษณ์ คุณรับได้นี่คุณรู้สึกยังไง
ดีใจที่ไม่เข้า
อ๋อแล้วถ้าแล้วคุณล่ะครับ เฮ้ยอย่าเอิด รู้สึกยังไงที่ยิงไม่เข้า
ก็รู้สึกแบบ ใจเย็นๆ
อ่านี่ฮะก็คือผมสอนเขาเองฮะเป็นน้องผมเอง ก็ให้ใจเย็นๆเข้าไว้อย่าเต็งเครียดนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าทำท่าบ้าของเขานะครับ โอ้ย เอาครับจังหวะนี้เลี้ยงบอลเข้ามาแล้วผมก็เข้าไปแจม ไอ้แม่เข้าไปแจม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 
กรรมการยุ่งว่ะ
เอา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  โอ้กินไก่มาอย่างอร่อยอร่อย นะฮะแต่ละคนนี่โอ้เรียบร้อยเข้าไป ผมก็ขออภัยที่ผมไม่ได้ถ่าย เนี่ยหืมเดินไปแม่งถอดเสื้อดีใจเลย โอ้โห เฮี้ยเฮี้ยสัสๆมาก เนี่ยผมไม่ได้สอนให้เขาถอดเสื้อนะฮะไม่รู้เขาเอามาจาก เอ วี ภาคอะไรนะครับ เนี่ย ตัดต่อฮะมุสลิมวิทยาภูเก็ตก็ เนี่ยแล้วผมก็เข้าไปแจมอีกแล้วโอ้โหแล้วอือหืออือหือแล้วโอ้โหสเต็ปได้กลางมากแล้วก็เรียบร้อยไหมครับโอ้โหไม่เรียบร้อยสกัดได้นะครับ ว่าเจ้าเมืองภูเก็ตแม่งคนเดียว แต่มุสลิมวิทยาภูเก็ตนี่สองคน เฮ้ยจะเอาอยู่ไหมนะ แต่ไอ้เฮียนี้แม่งผู้ชายฮะ รับรอง เฮียเฮียแน่มาครับผมขอแจม เฮ้ย เฮ้ยผมขอแจม เดี๋ยวผมขอตัดฮะนี่ฮะเขาเริ่มเครียดแล้วฮะที่อบจเมืองภูเก็ตเตะ แม่งเข้าทุกลูกแล้วให้เขาไปเก็บเองวัดเดอะตัดนี่ฮะก็ได้กลับมาแล้วโอเคไปเดี๋ยวผมขอแจมหน่อย แบบนี้ไม่ได้ฮะตัดไปที่ตอนที่ว่าผมจะจะคือที่ที่ผมจะแจม นับหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะแจมนับสองฮะ แม่งติดเบาๆไปก่อน เสียวโดนรถเขา เฮียรถบ้านนี่แม่งมันจอดเมื่อกี้สดๆมันเปรตชิบหายเลย กูจะเล่นบอลไอ้เฮียมันมาจดมาจอด จัดแม่จัดแม่เฮีย โอ้ ไม่จับฮะ เฮียว่ะนี่ฮะจำชื่อไว้แล้วแจ้งตำรวจมาด้วยเขาจะเล่น อ๋อ อ๋อว่าไว้เว็บบ้าเลยของมา
กี้บังรถเย็นเจี๊ยบ
นี่ฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดี สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ